สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่ะฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อื
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ม โต
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
อืม
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนพฤษภาคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
คือเราต้องบอกเขาก่อนว่าปีนี้เป็นปีที่คุณน่ะโชคดีแล้วโชคช่วยด้วย ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดเยอะคือใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเลย
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างนะแต่ละเดือนแต่ละช่วงจังหวะชีวิตไม่มีใครจะแบบว่าสมบูรณ์ได้ตลอดนึกออกไหมมันก็มีช่วงเวลาที่เขาเรียกว่ามีอันนู่นเข้ามาแทรกอันนี้เข้ามานู่นนี่นั่นหรือมันเป็นรสชาติชีวิตรสชาติเดียวตลอดปีเนี่ยมันไม่มีหรอกมันต้องมีรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสอะไรผสมผสานกันไปแต่รวมๆแล้วคืออร่อยดี
ค่ะ ค่ะ
พูดแล้วก็หิว คืออธิบายเข้าใจก่อนว่ามันเป็นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองหรือหลายๆคนที่อยู่ในลัคนาตุลหรือราศีตุลเนี่ยคิดอยากจะทำอะไรให้รีบลงมือเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะช่วงปีนี้
<laughs>
ฉายสปอตไลท์เล็งมาที่หน้าบ้านเลยโอกาสดีๆมาแล้วพิเศษก็มาแล้วทุกอย่างมาแล้วแต่ว่าคุณก็กล้ากลัวเพราะที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตรู้สึกว่าเจอมรสุมมาค่อนข้างเยอะ
ริต้าเสริมให้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ดาวประจำตัวคุณคือดาวศุกร์
อ่ะ
12 ปีมีแค่ครั้งเดียวที่ดาวพฤหัสจะวนเข้าไปอยู่ในเรือนลัคนาที่มีดาวศุกร์เป็นเจ้าภาพ พูดแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะมาฟังอีกทีนึงว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห เราสองคนนี่เสียมกันน่าดูเลย <laughs> นะเรามาเริ่มกันในเดือนนี้เลยถึงแม้จะเป็นเดือนมรณะแต่ไม่ได้มรณะอย่างที่คิดเกี่ยวอย่างที่บอกไงว่ารสชาติเดียวเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าละมุนลิ้นหรอกมันต้องมีรสนู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตจริงๆนะมาเริ่มกันในวันที่2พฤษภาเลยค่ะดาวพุธเดินถอยหลังมาอยู่ในเรือนอริตอนนี้เนี่ยนะดาวพุธเดินไปอริสัมพันธ์อะไรวินาศสุภะเขาเรียกได้ว่าวินาศก็เล็งกับอริอีกทำให้ตัวคุณเองเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีจังหวะชีวิตที่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องที่อาจจะมีอะไรเปรี้ยวๆหน่อยมีอะไรเค็มๆหน่อยคือบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมากไปนิดนึงในเรื่องของการแก้ไขอุปสรรคหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่จบสักทีรู้สึกร้อนใจรู้สึกแบบ
ค่ะ
โมโหเหลือเกินหรือไปมีปัญหาอะไรกับใครก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะยังไงดีรู้สึกเกลี้ยกล่อมขึ้นมาตอนนี้เลยแต่บอกเลยนะว่าพุธอยู่ในเรือนอริเนี่ยตอนนี้ถ้าเฉยไว้ถ้านิ่งไว้อยู่เฉยๆนะมีชัยชนะแน่นอนอย่าเพิ่งไปหาเรื่องอย่าเพิ่งไปทำอะไรหงุดหงิดในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะการเจรจา เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรกับใครตอนนี้ให้นิ่งเงียบไว้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำได้เนี่ยนะอยู่เฉยๆสวยๆเลยเดี๋ยวชนะแน่นอน นะมาต่อกันในวันที่4พฤษภาเลยค่ะดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมไม่กี่วันเอง1 2 3 4ปุ๊บตัวเองเป็นสุภะและตัวเองมาอยู่ที่สุขสมบูรณ์สมหวังด้วยที่สำคัญก็จะมีผู้มาสนับสนุนเอกผู้นั้นก็คือผู้ใหญ่แล้วที่สำคัญก็จะมีอะไรเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
สัจชะนะก็มาเล็งลัคนาด้วยตอนนี้จังหวะชีวิตหลายๆสิ่งหลายอย่างมีคนมาช่วยเหลือเต็มเลยมีคนมาเอื้อหรืออะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วที่สำคัญก็คือวันนี้นะ
ค่ะ
6พฤษภาดาวพุธเดินหน้าแล้วแป๊บเดียวเองถอยแป๊บเดียวตอนนี้เดินหน้าจังหวะดีเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานีแล้วที่สำคัญคือเดินกลับมาครั้งนี้ไม่หยุดชะลอนิ่ง เดินมาครั้งนี้ปุ๊บเขาได้จังหวะลุกเดินต่อไปเลยแล้วมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสสังเกตไหมว่าหลังจากเดือนนี้ไปวิธีการของคุณจะเปลี่ยนไป
อ่า ค่ะ
คุณจะไม่ใช้วิธีการเดิมๆและเปิดประตูใหม่ได้อย่าลืมนะว่าประตูใหม่นะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยนะใช้วิธีการใหม่เพื่อที่จะเปิดประตูใหม่โอกาสใหม่ๆมาฉันจะไม่ใช้วิธีการเดิมๆอาทิเช่นคนที่เป็นหัวหน้าอาจจะไม่ได้บอกลูกน้องตรงๆว่างานจะต้องเสร็จเมื่อไหร่แต่บอกแค่ว่างานต้องเสร็จหรือบางคนกำหนดเสร็จวันที่10พฤษภาบอกถอยกลับมาเป็น6หรือ5พฤษภาเพื่อให้มันมีความยืดหยุ่นหรือมีเขาเรียกว่าช่องว่างให้เราได้เตรียมการผิดพลาดไว้บ้าง
พูดง่ายๆว่าเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆเราจะมีวิธีการแก้โจทย์นั้นได้หลากหลายมากขึ้นบาง่ทีวิธีเดิมที่เราทำไว้มันคือมันไม่สำเร็จสักทีมันแก้ไม่ได้สักทีแต่ตอนนี้คุณจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณแล้วคุณสามารถเอามาแก้ไขปัญหาได้หลากหลายแล้วก็ง่ายมากขึ้น
ใช ดาวศุกร์ของอาหารเนี่ยนะตอนนี้นะลูกเล่นลูกคอเยอะเหลือเกิน จะไม่ได้รู้จักว่าเขาเรียกว่าเดินทางเดียวนะตอนนี้ลูกเล่นเขาแพรวๆมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวใครมาหลอกนะกลัวเขาจะไปหลอกคนอื่นมากกว่าตอนนี้คือต้องบอกว่าจังหวะทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้เพราะบางคนถามมากเลยว่าอาจารย์ปีนี้อยากลงทุน
ค่ะ
อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นเนี่ยทำได้ไหมเพราะเขาบอกว่าดาวพฤหัสเล็งมาเนี่ยโอกาสดีๆแต่พฤหัสมาจากเรือนอริก็เลยกลัวกังวลไปว่าเอ๊ะถ้าจะทำเนี่ยอริมะเร็งเนี่ยจะโดนหลอกไหมโดนอะไรไหมคือการันตีตรงนี้เลยนะว่าดวงชะตาดีแล้วการโดนหลอกโดนโกงหรืออะไรต่างๆปีนี้เปอร์เซ็นต์น้อยแต่คุณต้องอะไรต้องวิเคราะห์ดีๆต้องคิดดีๆความเป็นไปได้ดีๆต้องให้มีหลักฐานเพราะพฤหัสเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับหลักฐานวิชาการเอกสารหรือความถูกต้องมันไม่มีหรอกนะอะไรที่แบบว่ามีการได้กำไรเยอะๆไม่มีหรืออะไรที่มันโอเวอร์เกินไปไม่มีจริงพฤหัสครอบคลุมอยู่เฉพาะว่าความถูกต้องความเป็นไปได้ความชัดเจนแค่นั้นให้รู้ไว้แค่นี้ปุ๊บหลังจากนี้เป็นต้นไปมรณะพ้นและคุณสามารถที่จะลงทุนได้หลังจากที่ดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนสุภาแบบนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
อันนี้เราคุยกันไว้ก่อนเนาะแล้วมาต่อกันในวันที่10พฤษภาเลยค่ะ
ค่ะ
ดาวอังคารค่ะคุณ เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานคือเราต้องบอกว่าอังคารเดินมาปุ๊บขยันเลย ก่อนหน้านี้ไม่ได้ขี้เกียจนะก่อนหน้านี้ก็ขยันเหมือนกันแต่พอหลังวันที่10พฤษภาเริ่มแบบเขาเรียกว่าวิ่งสู้ฟัดเลยสู้อย่างเดียวตอนนี้การงานคือเยอะมากแล้วที่สำคัญคือยุ่งด้วยคือมันมีงานเข้ามาทับงานทับงานทับงานเพราะฉะนั้นตอนนี้จัดคิวให้ดีๆนะคะมาต่อกันในวันที่15พฤษภาเลยค่ะ
ค่ะ
ดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะอาทิตย์เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับลาภะเข้ามรณะแล้วมาสัมพันธ์กับดาวมฤตยูด้วยทำให้ตัวคุณมีโชคลาภดีๆพิเศษหลังวันที่15พฤษภา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโชคลาภมาถึงเรื่องอะไรการเงินการทองโชคลาภพิเศษมาจากใครบ้างมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาจากเพื่อนร่วมงานหรือมาจากคนที่เคยคุ้นเคยหรือคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันหรือคนใกล้ชิดนั่นเองแล้วที่สำคัญตอนนี้นะโชคลาภของคุณอาจจะมาจากที่เขาเรียกว่าบางคนทำงานราชการผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูมากเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์เอ็นดูน้อยกว่านี้ได้ไหมมีวิธีแก้ไหมอ้าวเอ็นดูมากไปก็ไม่ชอบอีกจังหวะตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคือให้โอกาสคุณมากเหลือเกิน
ตอนนี้คือทำอะไรก็เข้าตาไปหมดแล้วเวลาที่ผู้ใหญ่เขาเรียกว่าต้องการให้ใครมาช่วยเหลือต้องการให้ใครมาทำอะไรให้เนี่ยเขาก็จะมองคนที่เขาคิดว่าไว้ใจ
อ่ะ
คนที่ไว้ใจได้คนที่จะสามารถทำให้เขาได้เพราะฉะนั้นคุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณได้รับไหว้วานหรือการให้ทำอะไรบางอย่างเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ
เป็นคนพิเศษ
ผู้ใหญ่ถึงมองเห็น
ต้อง show off ตอนนี้แล้วก็
ผู้ใหญ่ถึงมองเห็นแล้วสิ่งที่คุณทำไว้ริต้าจะใช้คำว่ามัน pay off ค่ะคือมันจะต้องมีสิ่งดีๆตอบแทนกลับคืนมาแน่นอน
ปลายปีนี้มีโอกาสลุ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนรับราชการสำหรับคนที่ลุ้นจะเลื่อนหรือไม่จะเอกชนจะรัฐวิสาหกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจังหวะจากนี้ไปเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะ popular มากๆผู้ใหญ่อาจจะเรียกเป็นพิเศษโดนตำหนิบ้างอย่างที่บอกว่ารสชาติชีวิตใครมันจะทำถูกไปทั้งหมดใช่ไหมมันก็ต้องมีความผิดเกิดขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยแล้วเราจะบอกอย่างนี้ว่าจังหวะตอนนี้แม่ค้าออนไลน์ที่เมื่อกี้บอกว่าโชคลาภแม่ค้าออนไลน์จะเป็นคนขายจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นคนไลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่ชื่อเสียงมาเต็มมากเพราะฉะนั้นตอนนี้รักษาชื่อเสียงดีๆนะ
ค่ะ
พฤหัสเล็งมาเนี่ยนะสปอตไลท์เลยชื่อเสียงดีโด่งดังชนิดชื่อว่าแบบโด่งเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องรักษาเครดิตตัวเองให้ดีอย่าส่งของช้าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนสต็อกหรืออะไรต่างๆนานาคือต้องพร้อมอย่ามีในเรื่องของการบิดพลิ้วในเรื่องต่างๆส่งของต้องตรงปกหรือทำอะไรด้วยความถูกต้องพฤหัสอ่ะเขาเป็นในเรื่องของอะไรศีลธรรมอันดีความถูกต้อง
คือพูดง่ายๆว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งดีคือดาวพฤหัสจะช่วยขยับขยายแล้วเป็นในแบบเดียวกันดาวพฤหัสคือเกี่ยวกับเรื่องการ expand ขยับขยาย ในทางกลับกันถ้าอันไหนที่เป็นสิ่งที่มันไม่โอเคหรือว่าไม่ work เขาก็จะขยับขยายในสิ่งที่มันไม่ดีเช่นเดียวกัน
แล้วคุณอ้อยเคยพูดแล้วว่าคนดาวศุกร์เนี่ยนะเวลาพฤหัสเขาส่องกับศุกร์เนี่ยนะเขาให้แบบ
ให้แบบว่าคือพูดง่ายๆว่าลิต้าจะบอกว่าดาวที่เป็น lucky เลยเนี่ยในทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่2ดวงใหญ่ๆเลยคือพฤหัสคือ King of Lucky ดาวศุกร์คือเหมือนเปรียบเสมือนเป็นลูกรักเลยค่ะเวลาให้เขาจะให้เต็มที่
รักมากเลยค่ะ
รักมากคือริต้าเคยบอกไว้แล้วว่าคืออะไรที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ตอนนี้คือไม่ใช่ว่าแค่ช่วงระยะเวลาคือได้บอกล่วงหน้ามาแล้วถ้าคุณจำได้คือช่วง 2-3 เดือนนี้ให้สังเกตแล้วก็ให้ตั้งใจมากๆให้มี่ความพยายามมากๆเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้คือมันจะเป็นสิ่งที่เป็นความมั่นคงในปีหน้า
ใช แล้วพอมาถึงเรื่องการเงินนะเราบอกเลยว่าดาวอังคารนี่ก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะจังหวะงานกับเงินมาสัมพันธ์กันแบบนี้แล้วพฤหัสเล็งมาที่บอกว่าชื่อเสียงโชคลาภเกียรติยศเงินทอง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ได้แน่นอนเดือนนี้คือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอย่าทำผิดก็แล้วกันถ้าไม่ทำผิดเงินแล้วก็กระเป๋าตรงแน่นอนบัญชีเดินสะพัดเลยแหละเดือนนี้นะมาต่อกันในวันที่19พฤษภาค่ะดาวเกตค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหเรียกว่าลาภผลที่เมื่อกี้เราคุยกันทั้งหมดอะไปตอกย้ำว่าจากนี้เป็นต้นไปแล้วเกตเนี่ยเขามาอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ซึ่งคู่นี้นะเขาเป็นคู่แบบเกียรติยศอันสูงสุดแล้วมิหนำซ้ำคือจังหวะเกตเข้าไปช่วยกระตุ้นทำให้ลาภะของคุณความโชคดีต่างๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เริ่มมีด้วยความชัดเจนแล้วบางคนคือคุยไว้นานแล้วอ้าวไม่ได้คำตอบสักทีหลังดาวเกตเข้าไปเนี่ยคุณจะได้รับการตอบรับพิเศษดีๆหลายอย่างสำหรับคนขยับขยายธุรกิจหรือคิดจะลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆแล้วเด่นมากๆเลย
อ่า ค่ะ
มาสุดท้ายที่วันที่30พฤษภาค่ะดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานย้ำเข้าไปอีกว่าเป็นราชาโชคงานกับเงินช่วงเดือนนี้2เรื่องนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าเน้นๆเลยนะแล้วเราเน้นไปหลายๆอย่างเลยว่าการลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดไว้นิดนึงว่าใน2เรื่องนี้สำหรับเดือนนี้สำคัญมากๆให้พยายามหาโอกาสให้ตัวเองไปในทิศทางที่ดีเถอะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักนี่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่าจังหวะเนี่ยนะดาวปัตตนิมาอยู่การงานช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ารักงานมากกว่าเรื่องคู่คนมีคู่อยู่แล้วรู้สึกว่าโอเคเข้าใจกันเพราะว่าฉันผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะมากแล้วสำหรับคนโสดตอนนี้รู้สึกว่าโสดแล้วดีนะแล้วมีหนำซ้ำบางคนช่วงนี้รักสวยรักงามอยากทำศัลยกรรมด้วย
อืม ค่ะ อ่า
นะก็จัดเลยละกัน
ทำได้
แน่นอนค่ะเดือนพฤษภาคมแล้วอยากฟังภาคต่ออ่ะ
ที่พูดมาตลอดพูดมาทั้งหมดว่าคือ 12 ปีมีครั้งเดียว
ใช่
ริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะที่ริต้าเคยพูดไว้ว่าช่วงมีนาเมษาพฤษภาคมสำคัญมากๆกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตในช่วงของปีหน้าเนี่ยก็คือช่วงระยะเวลานี้เลยค่ะช่วงเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมเป็นเดือน turning point ค่ะคือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยดาวดวงใหญ่ๆทั้งหลายมารวมตัวกันแล้วก็มาส่งผลมีการเปลี่ยนแปลงแบบที่กลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้
โอ้โห
กลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้ค่ะถ้าคุณจำได้ริต้าเคยบอกว่าอ่ะตั้งใจนะว่าคุณอยากจะทำอะไรคือต้องเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนแปลงเอาอะไรออกไปบ้างต้องมีจุดเริ่มต้นต้องมีจุดจบว่าคุณจะต้องทำอะไรคุณจะต้องเปลี่ยนใจของคุณแล้วคุณจะต้องตั้งใจแล้วว่าอยากจะมีอะไรใหม่ๆช่วงเมษาคือช่วงที่ว่ามันจะมีหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตให้คุณเลือกให้คุณเจอมีหลายๆอย่างเข้ามาแล้วให้คุณรู้ว่าอ๋อมันมีอะไรเข้ามาบ้าง
ต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วนะ อืม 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 อืม
แล้วช่วงพฤษภาคมคืออะไรรู้ไหมคะช่วงพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมปี 2023 จนถึงวันที่ 23 มิถุนายนปี 2024 คือวันที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนราศีพฤษภซึ่งเรือนราศีพฤษภคือเรือนที่มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน 12 ปีเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ
อือหือ
ดาวพฤหัสที่แปลว่าความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมบูรณ์เมื่อมาเจอกับดาวศุกร์ดาวศุกร์แปลว่าความรักความสุขแปลว่าทรัพย์สินเงินทองที่มองเห็นเป็นรูปธรรมเมื่อมาเจอกันความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมบูรณ์ขยับขยาย
อืม อืม
แล้วมันดีอย่างไรคือมันไม่ใช่แค่ว่าดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้เนี่ย12 ปีมีครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีแค่ตรงนี้เมื่อตอนเดือนมีนาคมที่ผ่านมาริต้าเคยพูดไว้ว่าเมื่อดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ริต้าบอกตั้งแต่วันที่8มีนาคมเนี่ยดาวเสาร์จะมีผลกับคุณไป2ปีครึ่งในส่วนที่แปลว่าความฝันจะกลายเป็นความจริง
อืม
แล้วในเดือนเมษายนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าสิ่งที่คุณจะทำจะต้องไปในทางไหนดีไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีเราจะมุ่งไปทางไหนดีก็คือมันมีคำว่า
อืม
solar eclipse หรือว่า new beginning ในเดือนเมษายนนะคะที่องศาที่
อืม
29 องศาที่แปลว่าจุดสูงสุดในจุดที่เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไร
อ่ะ
ส่วนในเดือนพฤษภาคมเกิดอะไรขึ้นในเดือนพฤษภาคมเมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้แล้วที่ริต้าบอกว่า12ปีเกิดขึ้นครั้งเดียวแต่เราจะไม่ได้เอาแค่ว่าพอดาวพฤหัสมาปุ๊บแล้วเราเอาวันนั้นเลยไม่ใช่ริต้าจะเลือกวันที่ดาวพฤหัสทำมุมที่ดีที่สุดในองศาที่ดีที่สุดที่เรียกว่า
อืม
Galactic Center ซึ่งเป็นองศาของดาวพฤหัสโดยตรงแล้วที่ที่จะไปคือพิกัดของดาวพฤหัสที่องศานี้เช่นเดียวกัน
อื
แล้วมันไม่ใช่แค่องศานี้อย่างเดียวแต่ว่าดาวศุกร์ที่แปลว่าดาวพฤหัสมาอยู่ตรงเกี่ยวกับดาวศุกร์เนี่ยริต้าจะต้องเลือกในวันที่ดาวศุกร์เขาไปอยู่ในเรือนราศีที่ทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสด้วยแล้วไปเลือกวันที่ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนราศีที่ทำมุมที่แปลว่าเจริญเติบโตไปข้างหน้าด้วย
ม อืม
แล้วยังไม่พอ
อ่ะ
ช่วงเวลาที่ลิต้าเลือกคือเป็นวันที่ดาวเสาร์ทำมุม ที่ดีที่สุดกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตภายใน2ปีครึ่งค่ะริต้าไม่ได้มั่วริต้าทำ
อืม อยู่ในวันไหน
อยู่ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคมที่จะถึงนี้จริงๆแล้วจะมีช่วงเวลา
โอ้โห
2 ช่วงเวลาแต่ริต้าจะบอกคุณ 1 ช่วงเวลาก่อน
อ่ะ
คือในช่วงระยะเวลานี้นอกจากจะมีสิ่งที่ริต้าบอกไปทั้งหมดแล้วยังมี
อืม
New Moon เกิดขึ้นค่ะ New Moon แปลว่าการเริ่มต้นใหม่
อืม
แล้ว New Moon ครั้งนี้คุณอยากทราบไหมคะว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่ที่เรือนของราศีอะไร
อืม
ที่เรือนราศีพฤษภ
โอ้โหหลายเด้งเลยนะ
หลายเด้ง
อืม
มากๆริต้าถึงบอกคุณว่ามีนาเมษาพฤษภาให้คุณตั้งใจมากๆเพราะว่าสิ่งที่คุณทำไว้เริ่มต้นไว้ตั้งแต่ตอนนั้นมันจะเห็นเป็นรูปธรรมแล้วเห็นเป็นรูปธรรมปุ๊บแล้วมันจะเห็นเมื่อไหร่จะเห็นเป็นตาม
อืม
step เลยค่ะพูดง่ายๆพฤษภาจะเป็นช่วงที่ว่า set zero แล้วเริ่มต้นเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไปจนมิถุนาแล้วก็กรกฎาคมแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่จะเป็นความมั่นคงในปี 2024 สิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2024 แล้วก็เถิบไปอีกประมาณ 2 ปีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องเดิมหมดเลยเป็นเรื่องเดิมที่มันเกิดขึ้นช่วงเวลานี้ทั้งนั้นริต้าบอกแบบนี้นะคะให้คุณเข้าใจแบบนี้ค่ะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราศีของราศีเมษที่ก่อนจะมาถึงเรือนราศีพฤษภเนี่ยช่วงระยะเวลานี้คุณจะเห็นมีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วคุณจะสามารถรู้ได้ว่าอันไหนที่มันจะดีอันไหนที่มันจะทำให้คุณแบบว่าเติบโตไปข้างหน้าได้
อืม อืม
คุณจะมีความกล้าในการคว้าโอกาสแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภแปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเริ่มโฟกัส
อืม
ทุกอย่างจะช้าลงจะไม่ได้เหมือนตอนที่อยู่ในเรือนของราศีเมษคือมันจะเหมือนเวลามีอะไรเกิดขึ้นจะเหมือนแบบพลุเลยแล้วก็แบบอุ้ยมีไฟอะไรต่างๆแล้วก็อุ้ยอยากจะทำ
แต่มันไม่ชัดไง แต่มันไม่ชัดไง
เต็มไปหมด แต่มันไม่ชัดแล้วมันไม่ได้โฟกัสชัดเจนแต่เมื่อไหร่ที่ดาวพฤหัสย้ายมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะโฟกัสกับเรื่องไหนสิ่งที่คุณกล้าสิ่งที่คุณทำมามันจะเริ่มส่งผลให้คุณคิดว่าเหมือนคุณเอาพืชพันธุ์ไปปลูกแล้วมันจะค่อยๆงอกขึ้นมามันอาจจะไม่ได้เห็นชัดในเร็ววันแล้วก็ทำปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลยไม่ใช่แต่ว่าคุณจะได้แบบยาวๆเก็บกินผลิตผลไปแบบยาวๆสิ่งที่คุณทำสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าสิ่งที่มันเป็นความสุขสิ่งที่เป็นเงินทองของคุณซึ่งมันมีการขยับขยายริต้าบอกคุณแบบนี้ค่ะว่าให้คุณย้อนกลับไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนปี
อ่า
2011
โอ้โห
มาจนถึงมิถุนายนปี 2012 ในระยะเวลา1ปีตอนนั้นเกิดอะไรในชีวิตคุณที่ดีๆที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสทองที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนั้น
อืม
จะต่อยอด ริต้าบอกแบบนี้เลยว่า
กลับไปเปิดดูเลยอืม
จะต่อยอด กลับไปย้อนดูเลยว่าเมื่อ12ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณในตอนนั้นจะต่อยอดค่ะในเดือนพฤษภาคมริต้าบอกคุณนิดนึงว่าไม่ใช่เจอแต่เรื่องที่เป็นความหอมหวานอย่างเดียว
อืม
ในเดือนนี้จะมีการจบบางอย่างด้วย ในเดือนนี้จะมีดาวพลูโตซึ่งเป็นดาวที่เดินช้าที่สุดเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ฉะนั้นมันก็ต้องเกิดกับการสูญเสียด้วยสิคุณอ้อย
เป็นดาวที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ใช้คำว่าต้องมีการจากลาอะไรบางอย่าง
อ่า ต้องสูญเสียด้วย
ในช่วงใช่ค่ะในช่วงพฤษภาคมในช่วงเดือนเมษายน
อืม อืม
ปลายเดือนเมษายนหรือว่าช่วงตั้งแต่ครึ่งหลังของเดือนเมษายนไปจนถึงพฤษภาคมริต้าให้เต็มที่ที่สุดเนี่ยคือไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอะไรที่มันไม่ใช่
อืม
จะต้องมีการ จบอย่างแน่นอนที่สุดอันนี้คือไม่มีข้อต่อรองแล้ว
อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีการย้อนกลับไปเป็นแบบเดิมแล้วคือมันเดินหน้าไปแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วคือเราต้องไปข้างหน้าคือถ้าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆคุณต้องยอมเสียสละบางอย่างหรือคุณต้องยอมที่จะตัดทอนบางอย่างออกไปจากชีวิตไม่งั้นมันจะไม่สามารถเติบโตได้
อืม
เพราะว่ามันมีการเวลาเดียวกันเนี่ยมันมีการทั้งทำมุมที่แปลว่า call to action คุณต้องจัดการ
อืม
กับมุมที่บอกว่าเกื้อกูลรับสิ่งที่ดีพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่มันเป็น
อืม
turning point มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคือตอนนี้รู้สึกว่ารู้แน่นอนเลยว่าชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนแน่นอน
อ่ะ
แต่คือตอนนี้มันอยากมีพลังใจอยากจะต้องทำยังไงจะต้องทำอะไร
อ๋อ ต้องอยากมั่นใจไงอยากมั่นใจมากกว่านี้
อยากมั่นใจในชีวิตแล้วลิต้าบอกได้เลยว่าคนที่มีองศาใน
อืม
องศาของคุณนะคะตั้งแต่1ถึง10องศาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย
อืม
คุณอยากรู้ว่าคุณมีองศาอะไรตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าดวงของคุณมันมีดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างแบบเยอะมากมายแค่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วคนที่อยากจะไปมูอยากจะเอาพลังงานไปตรงที่ริต้าบอกแบบนี้เนี่ยอยากจะไปมูขั้นสุดที่แบบ
อ่ะ
ถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการมูยัน DNA ในแบบที่ริต้าเคยพาไปแล้วเนี่ยอยากจะไปครั้งนี้เนี่ยให้ @rita by DNA เข้ามาแล้วส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเข้ามาริต้าจะเช็คดวงให้คุณก่อนว่าสมควรที่เราจะไปด้วยกันไหมการไปครั้งนี้ริต้าอธิษฐานว่าคนที่ไปแล้วจะเกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด
อ่า อืม
จะได้ไปด้วยกัน
อืม
แต่ถ้ายังไม่ได้ไปด้วยกันอยากจะฝากไปมูได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันพูดง่ายๆตอนนี้ช่วงที่พีคที่สุดของปีในการมูในการขออธิษฐานในการ
อืม
manifest หรือว่าในการตั้งจิตอะไรก็แล้วแต่ช่วงที่พีคที่สุดคือช่วงกลางปีนี้แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
คือดีที่สุด
เท่ากับว่าเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่คุณลิต้าเนี่ย จัดแน่นอน
จัดแน่นอน
วันที่เท่าไหร่คะขออีกรอบ
24 ถึง 27 พฤษภาคมนะคะคือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีคนอยากไปเยอะมากแล้วที่ผ่านมาเขาแบบเสียใจมากเขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไป
เยอะมาก เขามาทีหลังเขามาฟังทีหลัง
ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งริต้าบอกแล้วว่าต้องกดไว้เลยเพราะบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าอุ๊ยไปไม่ทัน
มาฟังทีหลังแล้วเลยไปแล้ว
ส่งมาไม่ทันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นยังไม่ได้กดไว้เลยแต่ถ้าใครกดไว้แล้วไม่ต้องกดซ้ำเดี๋ยวมันหลุดออกไป
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น @rita by DNA นะคะริต้าจะเช็ควันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณก่อนว่าโอเคไหมควรจะไปด้วยกันไหมไม่ได้รับทุกคนเหมือนเดิมทริปหนึ่งเนี่ยสูงสุดเนี่ยแค่30กว่าคนเอาเต็มที่สูงสุดละได้แค่นี้เท่านั้น
อ่ะ ต้องชิงโชคเข้ามา
<laughs> ได้แค่นี้เท่านั้นจริงๆเพราะทุกคนที่ได้ไปทุกคนก็คือจะได้เจอริต้าตัวเป็นๆเลยแล้วก็คุณก็จะได้คุยเรื่องดวงของคุณริต้าจะบอกภาพรวมของดวงของคุณให้คุณฟังด้วยว่ามันจะไปทางไหนแล้วควรจะต้องทำอย่างไร
<laughs> นะ
นะคะใครสนใจก็ @rita by DNA นะคะ
ด่วนๆเลยนะคะเพราะว่าต้องจัดเตรียมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใครส่งมาก่อนแล้วก็คือโอเคก่อนแล้วก็จัดการก่อนเพราะว่าริต้าต้องส่งชื่อไปที่ที่จะไปเนี่ยก่อน15วันคนถามว่าไปที่ไหน ไปที่เมืองมรดกโลกค่ะ
โอ้โหน่าไป
ไปที่เมืองมรดกโลกค่ะเมืองที่มีเขาเรียกว่าทรัพย์สินอยู่ทั้งใต้ดินแล้วก็บนดินแล้วก็ในน้ำเยอะแยะ
ค่ะ กลับมาได้มรดกแน่นอน
มากมาย
<laughs> นะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
@rita by DNA นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ